เออนะครับ ดูการตรวจวัดกลิ่นเนาะเราเข้าไปที่เขต การเลี้ยงไม่ได้นะครับเราต้องอาศัยเย่นะครับจุดบางจุด
ใส่เย่ ใส่สอดไว้ก็ใส่เย่
นะครับเข้าไปเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นการตรวจที่ถูกต้องวะนะนะครับ แต่ว่านี่ก็อยู่หลังแบบ เอ่อพัดลมท้ายเล้าของฟาร์มอย่างชัดเจนนะครับ นะครับเดี๋ยวเราดูนะว่า จะเป็นยังไงเนาะขอให้
มาดูสภาพ
อย่ามีกลิ่นอะไรมากมายกว่านี้เลยนะครับ
พอดีหมอเขาก็ไม่ค่อยแบบถ้าดูได้สักเท่าไหร่ คือต้องมาดู
เนี่ยฮะ
ด้วยใช่
เราก็มาตรวจอย่างที่ทุกท่านเห็นนี่เนาะนะครับ สภาพหลังนี่จะเป็นในบ่อไบโอแก๊สเนาะ ค่อนข้างบวมเป่งแล้วนะครับ นะครับนี่คือสภาพการทำงานในพื้นที่จริงเนาะวันนี้ก็ฝนตกไปปรอยนะครับ เราไม่ได้เอาร่มมาเนาะแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วนะมาตรวจสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ตามนี้นะครับการทำงานนะครับ สบายหรือเปล่าไม่รู้นะดูตามภาพแล้วกันเนาะ ให้ภาพหรือวิดีโอนี้เล่าเรื่องนะครับเอาประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ